มาค่ะพี่น้องหลุดมาแล้วนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องหลุดออกมาแล้วหลุดอีหยังวะติสำหรับก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะกะเรียกได้ว่าตรงๆเต็มๆเลยนะคะสำหรับก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการเลือกซื้อลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องนะคะซึ่ง FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนเชื่อว่ากะบ่ได้เห็นตัวเลขนำอุ๋งอิ๋งดอกเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าน้องกับแบบเหมือนสิบ่ให้ผู้ใดรู้จั่งซี้แหมว่าน้องซื้อตัวใดนะคะนี่ล่ะน้องก็เก็บไว้กับเจ้าของหรือว่าเก็บไว้กับแม่น้อยอันนี้ก็บ่รู้คือกันนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ซื้อตัวนี้นะคะซึ่งปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เห็นอุ๋งอิ๋งน้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะปกติเราก็บ่เคยเห็นแต่ว่าสำหรับในรอบนี้ในงวดนี้เป็นหยังอุ๋งอิ๋งน้องจั่งซื้อสำหรับมื้อนี้วันที่30นะคะ30มิถุนายน2568เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นวันที่1ค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะสิว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันหาโตยังสิซื้อบ่ทันได้นะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องในงวดนี้นะคะก็บ่รู้คือกันว่าอิหยังเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งน้องได้ซื้อลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องนะคะซึ่งอุ๋งอิ๋งน้องซื้อเฮาก็บ่ได้เห็นตัวเลขนำน้องคักปานใดจั่งซี้แหมนะคะแต่ว่าก็ได้รู้คร่าวๆอยู่ค่ะพี่น้องได้รู้คร่าวๆว่าอุ๋งอิ๋งน้องซื้อ3ตัวท้ายเป็นตัวนี้จั่งซี้แหมนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเรียกได้ว่าหลุดมากคักๆแน่ๆหลุดคักหลุดแน่อีหลีนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ดีๆน้องก็ได้ย่างไปรถคันนี้ค่ะพี่น้องน้องก็เว้าประมาณว่าอุ๊ยซื้อลอตเตอรี่คือจั่งป้ายทะเบียนรถคันนี้เลยจั่งซี้แหมนะคะแล้วจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นที่ป้ายทะเบียนรถคันนี้จะไปตรงกับตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะแบบอุ๋งอิ๋งนี่หลุดคักหลุดแน่เลยนะคะจากที่ FC แฟนคลับหลายคนบ่รู้ว่าน้องซื้อตัวใดนะคะแล้วเราก็ได้รู้ค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยซะก่อนนะแล้วสิมารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลังเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ขึ้นรถคันไหนขึ้นรถคันไหนขึ้นรถคันไหน
กันนี่บ่
คันนี้บ่
<laughs>
ขึ้นคันนี้ก็นี่แม่91 91
เออเอานี่แหละนี่แหละเอาไอ้โชคไอ้หมันอีดีใช่ไหมวันที่หนึ่งเนี่ย
แม่มาตั้งแต่วันซ้อมยังไม่กลับใช่ไหมคะเนี่ยมาของเต็มมือซ้อมเลยเหรอ
หัวใจใหญ่กว่าตับ
มีก็ได้ <laughs> มีก็ได้สองเป็นหานะ
บอกสามตัวตรงๆใส่จะเคลียร์บางนี้เนาะใต้ไปเลย
ออกแล้วมันได้หรอก
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดถือได้ว่าชัดเจนแฮงเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งนี่หลุดเต็มๆเลยนะคะอยู่บ่อยู่น้องกะได้ย่างไปรถคันนี้ค่ะพี่น้องแล้วน้องก็บอกพร้อมนะคะว่าซื้อคือจั่งมันตรงกับเลขที่น้องซื้อเลยจั่งซี้แหมนะคะสำหรับตัวเลขที่ป้ายทะเบียนรถคันนี้ก็สิเป็น 9910 ค่ะพี่น้องเอาฟังอีกทีหนึ่งก็สิเป็น 9910 นะคะซึ่งนี่ล่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะเหมือนน้องจะซื้อ 910 ประมาณนี้ล่ะคันจำบ่ผิดเด้อค่ะพี่น้องเหมือนน้องจะซื้อ 910 นะคะซึ่งนี่ล่ะสำหรับป้ายทะเบียนรถกับตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ซื้อก็ตรงกันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะกะชัดเจนวันเถาะอาชัดเจนแล้วมิหนำซ้ำค่ะพี่น้องมิหนำซ้ำนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ก็สิเป็นวันเกิดของน้องนะคะซึ่งอุ๋งอิ๋งน้องก็สิอายุ 19 ปีนะคะซึ่งนี่ล่ะหลายคนก็มองว่าอุ๋งอิ๋งน้องซื้ออายุของน้องหรอ 910 จังซี่แหมก็หมายถึงเลขข้างหน้าก็คือ 9119 จังซี่แหมคะพี่น้องหลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งน้องซื้ออายุของน้องหรออาจจะแม่นค่ะพี่น้องอาจจะแม่นนะคะน้องซื้อบ่รู้ล่ะอยู่ดีๆน้องก็หยิบมาได้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าหลุดมาเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะหลุดมาเต็มๆแล้วนี่ล่ะ FC แฟนคลับจะพลาดได้จั่งใด910 ค่ะพี่น้องแต่บัดที่นี่เนี่ยสำหรับก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้หลุดปากออกมาสำหรับตัวเลขนี้วังสองเทียนี่ล่ะคันจำบ่ผิดเด้นะคะสำหรับรอบแรกนี่สิเป็นอยู่ที่บ้านอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องนะคะก็มีคนขายลอตเตอรี่นี่ล่ะไปขายอยู่ในบ้านอุ๋งอิ๋งก็มีหลายคนด้วยกันที่อยู่หั้นบ่ว่าสิเป็นเสี่ยนนท์บ่ว่าสิเป็นพ่อกรรชัยจั่งซี้ล่ะนะคะหลายคนก็พากันแห่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะแล้วอุ๋งอิ๋งอยู่ดีๆน้องก็บอกว่า 285 พันนะพี่น้อง 285 อาชาลีโอ อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า แล้วก็สำหรับรอบสองค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องเว้าอยู่ในรายการแมวล่านะคะเว้าอุ๋งอิ๋งก็เว้าขึ้นมาอีกนะคะว่า 285 อาชาลีโอ อุ๋งอิ๋งเว้าคักๆเลย แล้วขนลุกมากค่ะพี่น้องสำหรับ FC ท่านนี้ เพิ่นได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าฝันมื้อคืนว่าเลขออก 285 อันนี้ก็บ่รู้คือกันว่าลาวติดตามอุ๋งอิ๋งคักจนเกินไปจนลาวเก็บไปฝันหรือว่าอิหยังจั่งใดแต่ลาวบอกว่าลาวฝันว่าเลขออก 285 พันนะพี่น้อง เอากะหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับเลขตัวแรกนะคะถ้าทุกคนอยากจะซื้อตามอุ๋งอิ๋งกะแนะนำเป็น 910 นะคะ แต่อุ๋งอิ๋งเหมือนน้องจะซื้อหลายชุดอยู่นะคะ แต่ที่เฮาดูๆ เนี่ยก็สิเป็น 910 คันหลายคนอยากซื้อตามน้องก็สามารถซื้อได้ แล้วก็ตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งน้องได้หลุดปากออกมาดูๆ นี่ก็สิเป็น 285 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สามารถไปตามหาซื้อได้ คันหลายคนสนใจเนาะพี่น้องเนาะ เอากะนี่ล่ะ เอามาบอกแล้วเด้ เอามาบอกแล้วนะคะ ก่อนมื้ออื่นวันเถาะ สำหรับมื้ออื่นกับวันที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนยังหาตัวจะซื้อยังไม่ได้ค่ะพี่น้อง เอากะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าชัดเจน ก็ถือว่าชัดเจนนะคะ มื้ออื่นนี่ก็ขอให้ได้ยินคำว่าเฮตึมจาก FC แฟนคลับ แต่ว่า FC แฟนคลับหลายคนก็ต้องแบบพิจารณาเอาเด้ค่ะพี่น้อง อาจจะเป็น 2882 อาจจะเป็น 8558 หรือว่าอาจจะเป็น 5225 หรือว่าอาจจะเป็น 9119 1001 9009 อันนี้ก็มันแล้วแต่ดวงไผดวงมันค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลขชัดขนาดนี้ แต่นะคะ แต่ค่ะพี่น้อง แต่มันก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน บางคนเห็นแต่ว่าก็บ่ซื้อก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ว่าบ่ซื้อก็มีเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง ขอให้มื้ออื่นนี้ได้ยินคำว่าเฮลั่นนะคะ จาก FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่แหละ คันหลายคนได้โชคกับอุ๋งอิ๋งในมื้ออื่นนี้ก็อย่าลืมทำมาลัยไปให้อุ๋งอิ๋งนำค่ะพี่น้อง ในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้เป็นวันเกิดของน้อง ก็อย่าลืมโอนมาลัยให้อุ๋งอิ๋ง แต่ว่าก็คือจั่งว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก่อนที่สิไปฮอดในมื้ออื่นนี้ เอามื้อนี้ซะก่อน มื้อนี้ว่ากันว่ามีทางต่างประเทศค่ะพี่น้อง ซึ่งนะ FC แฟนคลับจะพลาดได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืม 910 กับ 285 ค่ะพี่น้อง มื้อแลงนี้มารอเบิ่งกันทาง สป. นะคะ ว่าจะออกหรือว่าสิบ่ออก หรือว่าสิไปออกในมื้ออื่น แต่ว่าก็บ่แน่ เฮาซื้อกันไว้ค่ะพี่น้อง ก็ขอให้มื้อแลงนี้ แล้วก็ขอให้มื้ออื่นนี้ ได้ยินคำว่าเฮลั่นจาก FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คน หมานๆ ค่ะพี่น้องนะคะ เอาแล้วนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่าสวัสดีค่ะ